ผมตั้งชื่อว่า กัมมุนาวัตติโลโก
อืม
ก็คือ คือมนุษย์มี
มีกรรมเป็นของตัวเอง
มีกรรมเป็นของตัวเองคือทำอะไรเราก็ได้สิ่งนั้น
อืม
ก็นี่คือกรรมถูกไหมฮะ คือถ้าเราเปลี่ยนกรรมของเรา เราล้มล้างกรรมเก่าไม่ได้ถ้าเรา เราล้มล้างกรรมสิ่งที่เราทำไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยน สร้างกรรมใหม่ซึ่งเป็นกรรมที่
ดีระมัดระวังที่จะไม่กระทบ
ระมัดระวังในการที่ ที่จะไม่กระทบสิ่งแวดล้อมหรืออะไรหรือว่าโอเค
ครับ
ถ้าถ้าดีจริงๆก็คุณก็เริ่มปลูกต้นไม้เริ่มปลูกป่าเริ่ม เอาเท่าที่ทำได้เท่าที่นึกได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
เท่าที่ทำได้ ฮะ
เราไม่ต้องไปพูดถึงโลกพูดถึงในบ้านของคุณก่อน
อืม
ถ้าบ้านคุณไม่มีต้นไม้เลย มันก็ไม่ได้กรองอะไรเลยคุณไม่ได้ร่มเงาหน้าร้อนมาทีโคตรร้อนเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ แต่ถ้าบ้าน ปลูกต้นไม้ไว้เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว คุณก็ได้ผลพวงจาก จากร่มเงา หน้าร้อนคุณก็ไม่ได้ร้อนเกินไปมันร่มเงาไม่พอมีออกซิเจนอีก
อืม
แต่มันมองไม่เห็นสิ่งนี้ อันนี้ก็คือมันก็ตรงมากเลยแล้วกัมมุนาวัตติโลโกมันเกิดมาสอง สองพันห้าร้อยปีแล้วอ่ะใช่ไหมทำอะไรก็ได้จริงทางออกมันมีมาตั้งนานแล้ว
อันนี้ก็คือ
แต่เรา เรามาทางตันเองปัญหาเนี่ย มันก็ดันเราให้พูดอะไรบางอย่าง นั้นทุกคนประสบหมด แต่ทุกคนจะแสดงออกในการที่จะพูดถึงปัญหาต่างกันหรือมีทางออกต่างกันบางคนบอกว่าอ่ะหนีปัญหานี้เดี๋ยวก็หนีไปดิก็หนีไปเรื่อยๆ ใช่ไหมฮะก็ไม่คิดว่า อ่ะถ้าหนีเสือไปจระเข้ ก็หนีจระเข้ตรงนั้นต่อไป
เจอเสืออีก
<laughs> เดี๋ยวเจอเสืออีกหรือว่าเจอจระเข้อีกเจอเสือมันเดี๋ยวมันมีสิงห์กระทิงแรดอีกอะ <laughs> ในระหว่างทาง
เจอสิ่งก็ทิ้งได้อีก
แต่เราไม่ไม่เคยเราไม่มีวันหนีอะไรพ้นหรอกผมว่าเราต้อง อยู่แล้วก็รู้ว่า ปัญหามันคืออะไรแล้วก็พยายามคิดแก้ปัญหาคิดได้แบบนี้ก็เลยทำแบบนี้ <laughs> การฝึกฝนของผมนะ คือมันมาจากภาพพิมพ์ถูกไหมฮะที่ผมเรียนภาพพิมพ์มาผมชอบภาพพิมพ์ แต่วันหนึ่งผมก็จะไป ทำงาน abstract ในเป็นแบบจิตรกรรมเป็น painting วันหนึ่งผมก็ไป ทดลองทำงานประติมากรรม พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมมาทำงานชิ้นนี้นะฮะ มันก็มาจากการฝึกฝนของผมด้วยส่วนหนึ่ง ใช้ความชำนาญอะไรบางอย่างในทางทักษะ จะเห็นหมดว่ามันมีทั้งภาพพิมพ์ทั้งอะไรต่ออะไรประติมากรรมมาอยู่อยู่รวมในงานชิ้นเดียวกันเพียงแต่ว่ามันสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาคือเป็นเนื้อหา ที่เกี่ยวกับปัญหา ที่พูดถึงไปเมื่อกี้
อืม
เรา สมมุติขึ้นนะเราคิด เราก็ทำตามสิ่งที่เราคิดขึ้นแต่บางครั้งความคิดมันก็หลอกเราได้หรือความคิดมันก็ไม่ได้เป็นจริงมันถึงเวลาหนึ่งมันก็ผ่านไปถ้าเราไปยึดให้ความคิดมันเป็นมันเป็น กับดักหรือว่าเป็นกรงขังตัวเราเองเนี่ยเหมือนกับระบบต่างๆที่เซตขึ้นมาแล้วไม่ไม่ยอมการเปลี่ยนไม่ ปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีเงื่อนไขอะไรบางอย่างอยู่มันมีเงื่อนไขของอำนาจเงื่อนไขของเนี่ยใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอำนาจหรือผลประโยชน์แต่ในที่สุดมันก็ต้องมันพังทลายลงไปเวลามันเปลี่ยนไปธุรกิจก็เหมือนกันพังทลายไป ดูดูตอนนี้เห็นได้ชัดมากเลย ทุกอย่าง เราเห็นมาช่วงหนึ่งที่ชัดเจนในยุคของเราที่มันเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง ตอนนี้มาโควิดมาอีกเรานึกว่าทุกทุกอย่างเนี่ยจะยั่งยืนและไม่เปลี่ยนแปลง จริงวันหนึ่งเราต้องเจ็บป่วยแล้วก็ตายอันนี้คือ ของแท้ที่สุด
คือสัจจะ
คือสัจจะที่สุดใช่ไหม ฉะนั้นด้วยด้วยความคิดอันนี้ผมคิดว่าในแง่ของของวงการศิลปะหรือวงการต่างๆแล้วคิดถ้ามีความคิดว่าไอ้สิ่งที่ใดที่มันไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยพอเจอปัญหาขึ้นมาก็ไม่รู้จักที่จะแก้เพราะคิดว่าไอ้สิ่งนี้มันต้องยั่งยืน มนุษย์จะอยู่รอดเอ่อไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุดที่จะอยู่รอดได้แต่ว่าคนที่ รู้จักการปรับตัว ถึงจะอยู่รอดได้นะ ผมก็จะต้องพยายามคิดอย่างนั้นให้ให้ อยู่ในให้อยู่ในใจเรานะเพื่อจะเป็นสิ่งเตือนใจว่า ถึงเวลาหนึ่ง มันต้องจำคำนี้ไว้ได้นะเพราะว่า
อย่ายึดติด
อย่ายึดติดใช่ ถ้ายึดติดเราก็เราก็ เราก็ตายด้วยกับดักตัวนี้แหละในในเรื่องงานศิลปะผมก็พยายามจะคิดว่า ก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนก็ได้จริงๆผมก็เปลี่ยนมาตั้งนานแล้ว สมมุติว่าผมเคยประสบความสำเร็จในยุคนั้นผมเคยได้รางวัลภาพพิมพ์หรืออะไรเขาบอกถ้าคุณเปลี่ยนงานแล้วใครจะไปรู้จักงานใหม่ของคุณล่ะ เขาอาจจะไม่ยอมรับก็ได้ แต่ผมก็ทำในสิ่งที่ผมอยากทำอ่ะอยากลอง วันหนึ่งคนก็เออเห็นอ๋อนี่มัน abstract โอเค painting ก็ได้อยู่ ไปทำปั้นใครจะไปรู้จักงานเราอย่างนั้นถูกป่ะพอทำถึงจุดหนึ่ง คนก็เริ่มเห็นก็เริ่มยอมรับได้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราสามารถที่จะความคิดเราเปลี่ยนได้ มันก็แค่ความคิดเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเราเราเองก็รู้ด้วยว่าเราเปลี่ยนอะไรไป มันได้ผลไหมไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไร มันไม่มีอะไรผิดเออมันไม่ใช่ไม่มีอะไรผิดมันมันผิดได้แต่เราก็ลองใหม่ได้ นี่แหละคือสิ่งที่ผมพยายามจะ ขยับออกจากความเคยชินเพื่อที่ให้มันมี มีความยืดหยุ่น ไม่อยากจะไปยึดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็คิดว่า คือทำงานนี้แล้วมัน มันประสบความสำเร็จแล้วแต่ถ้าเราเปลี่ยนงาน เกิดคนไม่ยอมรับก็ไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรครับ มันถึงผมคิดว่าไอเนี้ยมันน่าจะ ทำให้รู้สึกเรามีอิสระกว่า ส่วนหนึ่งเราเกี่ยวเราก็แคร์ มันหลายส่วนนะคือส่วนหนึ่งคือแคร์การยอมรับส่วนส่วนที่สำคัญเลยแคร์การยอมรับ ที่หลายส่วนนี่หมายถึงว่า ยอมรับจาก สังคมว่าว่าคนที่ดูงานแล้วจะชอบหรือไม่ชอบถ้าเราไปแคร์กับสิ่งนั้นมากเกินไปมันก็แต่มันก็มีอีกส่วนหนึ่งสมมติว่าคุณมีแกลเลอรี่เป็นตัวแทน นะอันนี้มันเห็นได้ชัดเลย ในสังคมยุโรปในตะวันตกมันก็มีทั่วโลกอะ เมื่อไหร่คุณที่คุณเปลี่ยนงานแล้วเงินงานคุณคนไม่ซื้อเอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆ หรือ ยังไม่ต้องถึงคนไม่ซื้อหรอกเจ้าของแกลเลอรี่บอกว่าโอ้ยแม่งขายไม่ได้หรอก คุณก็แย่แล้ว มันมีตัวอย่างศิลปินนะที่ ฟิลิปกัสตันคุณก็รู้ว่าฟิลิปกัสตันเปลี่ยนจากงาน abstract มาเป็นงาน figurative ทั้งๆที่ งาน abstract เขาก็มีคนยอมรับเขาอยู่ในกลุ่มที่แนวหน้าเลยละ พอเขาเปลี่ยนเป็น figurative นะ แม้กระทั่งเพื่อนยังไม่ยอมรับ ไม่ต้องไปพูดถึงแกลเลอรี่ collector ไม่เอาเลย เขาต้องใช้เวลาหลายปีที่จะพิสูจน์ว่า แล้วปรากฏว่างาน figurative ของฟิลิปกัสตันเนี่ยมันเป็นตำนานมากเลย ผมว่ามันเป็นตำนานแล้วมันเป็นมันมันสมัยใหม่มากในปัจจุบัน ฉะนั้นเขาก็มาก่อนการแต่ว่าสิ่งที่เขามันมาจากเงื่อนไขในตัวเขาด้วยเพราะเขาคิดเปลี่ยนเขาบอกว่า abstract มันไม่ได้ช่วยอะไรให้สังคมเลย แต่งาน figurative ของเขาเนี่ยตอนนั้นมันมีการเหยียดผิวการมีคูคลักแคลนมีการแล้วเขาเป็นคนยิวถูกไหมก็ก็โดนไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยมันก็มาจากพื้นฐานของประสบการณ์ เขาถึงเปลี่ยน ต้องทนทุกข์ทรมานนะเพราะไม่มีคนยอมรับ มันสำคัญที่สุดเลยนะ ที่ จะให้ได้รับการยอมรับฉะนั้นของผมไม่ได้ มีอะไรใหม่เลย ใช่ไหมนึกออกไหมแต่ว่า สิ่งที่ใหม่สำหรับผมคือผมได้เรียนรู้อะไรใหม่ <laughs> มันดีสำหรับผม แต่เนี่ยอย่างที่บอกการยอมรับมันก็มีส่วนสำคัญมันทำให้คนไม่กล้าที่จะ เปลี่ยนแปลงเพราะการยอมรับนี่เอง